สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ก็เพิ่งซื้อเครื่องปริ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยอยากเอามาเปิดพร้อมกันกับคุณผู้ชมนะครับ เราจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆพร้อมกันนะครับ อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะครับ จากบริษัทนี้นะครับ เพราะว่าเขาคงไม่มาจ้างนะครับ เครื่องนี้มันจะเป็นยังไงลักษณะเป็นไง เดี๋ยวอาจารย์จะ พาให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลหนึ่งในการตัดสินใจซื้อเครื่องปริ้นด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะกำลังมีแผนซื้อเครื่องปริ้นในตอนนี้อยู่นะครับ เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องปริ้นนิดนึงนะครับ เครื่องปริ้นเนี้ยยี่ห้อ HP นะครับ หรือว่าเรียกภาษาบ้านๆเราก็คือ HP นะครับ เป็นรุ่น Neverstop Laser นะครับ เป็นรุ่นที่ บริษัท HP นะครับ ออกมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ จำไม่ได้ ก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับอาจารย์ก็ได้ เห็นผ่านโฆษณาแวบๆแล้ว แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีเงินซื้อนะครับ ไม่ใช่ แต่ว่าตอนนั้นเครื่องปริ้นที่บ้านยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้สนใจอะไร พอเครื่องปริ้นอาจารย์ไม่ดีปุ๊บอาจารย์ก็เลยกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ มีสมบัติอย่างไรนะครับ มันเป็น laser printer นะครับ หมายความว่า เราจะปริ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มันไม่มีการแห้งนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นผงหมึกนะครับ ไม่ใช่เป็นหมึกแบบเป็นน้ำนะครับ เหมือนรุ่น inkjet นะครับ อันนี้ก็ดีสำหรับคนที่นานๆทีปริ้นก็ดีนะครับ หรือปริ้นบ่อยๆก็ดีนะครับ เพราะว่ามันประหยัดนะครับ ประหยัดมาก ความคมชัดก็ถือว่าคมชัดเลยนะครับ แล้วคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเครื่องนี้ก็คือ เราสามารถเติมหมึกเองได้ด้วยนะครับ สามารถซื้อหมึกแท้ๆ HP เลยนะครับ ราคาหลอดละ 590 บาทมาเติมนะครับ เขาในเว็บเนี่ยก็เคลมว่า 1 หลอดนะครับ ถ้าเติมแล้วเนี่ยสามารถปริ้นได้ถึง 2,500 แผ่นเลยนะครับอาจารย์ก็ลองคิดต้นทุนคร่าวๆนะครับ 2,500 แผ่นนะครับ ต่อหมึก 590 บาทนะครับ ถ้าเราปริ้น 1 หน้านะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 5 รีมนะครับ รีมละ 110 บาทนะครับ เอาคูณ 5 ก็แปลว่าเราซื้อกระดาษ 550 บาท บวกราคาหมึกนะครับ 590 ก็เป็น 1,140 หารจำนวนแผ่นที่บริษัทเขาเคลมว่าเขาพิมพ์ได้นะครับ 2,500 ก็ตกแผ่นละ 0.456 บาทนะครับ ต่อ 1 แผ่น ถ้าเราพิมพ์ 2 หน้าก็ยิ่งประหยัดไปกันใหญ่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมค่าไฟกับค่าสึกหรอนะครับ นอกจากรุ่นนี้นะครับ HP นะครับก็ได้ออกเครื่องพิมพ์นะครับ รุ่น Neverstop Laser นะครับ มาทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ ประกอบด้วยรุ่น 1000A 1000W ซึ่งเป็นรุ่นที่พิมพ์อย่างเดียวนะครับสำหรับ A ก็หมายถึงว่า ต้องต่อผ่านสาย USB เพื่อปริ้นเท่านั้นนะครับสำหรับ 1000W ก็แปลว่าปริ้นผ่าน Wi-Fi ได้ครับ W ก็น่าจะย่อมาจาก Wi-Fi นั่นเองนะครับ ส่วนรุ่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือรุ่น 1200W นะครับ ก็มี 2 รุ่นเช่นกันนะครับ มี 1200A กับ 1200W นะครับ เป็นรุ่นแบบที่เขาเรียกว่า all in one นะครับทำได้ทั้งปริ้นถ่ายเอกสารแล้วก็สแกน 3 อย่างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรหัส 1200A ก็คือต้องต่อสายจากเครื่องคอมไปยังเครื่องปริ้นเท่านั้นถึงจะปริ้นได้นะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น 1200W ก็แปลว่าถ้าเรามี Wi-Fi อยู่ที่บ้านนะครับ หรือที่สำนักงานมี Wi-Fi นะครับ สามารถปริ้นผ่าน Wi-Fi ได้เลย ไม่ต้องต่อสายนะครับ เหมาะสำหรับที่ใช้ร่วมกันหลายๆคนนะครับ อ่ะ เราลองแกะเครื่องนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ แกะกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ นี่รีวิวเหมือนมืออาชีพเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนขนาดไหนนะครับ ชิ้นแรกก็คือที่ครอบกระดาษนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่รองกระดาษ อันนี้เป็นสาย USB นะครับสำหรับต่อเครื่องปริ้นกับต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กอะแดปเตอร์นะครับ มี 2 แบบนะครับ มีทั้งหัว 2 ขากับ 3 ขาแบบนี้นะครับ โอ้แน่นหน่อย นี่มี 2 แบบเลยนะครับ ก็ใครจะใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับบ้านของเรานะครับ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือ เดี๋ยวเอาเครื่องปริ้นออกจากกล่องแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องปริ้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะประกอบอุปกรณ์เข้าไป อันนี้เป็นที่รองกระดาษ แล้วก็อันนี้เป็นฝาครอบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ควรจะครอบเอาไว้นะครับ ป้องกันกระดาษมันมีความชื้นแล้วมันจะปริ้นแล้วมันจะติด อันนี้จากประสบการณ์นะครับ ใส่ยังไงวะเนี่ย โอเค คงถูก เดี๋ยวเราแกะแถบสีส้มเลย คิดว่าแกะแค่นี้น่าจะพอละ อันนี้ก็ใช้สำหรับสแกนหรือถ่ายเอกสารนะครับ อันนี้ยกขึ้นในกรณีที่ เราจะเปลี่ยนหมึกนะครับ โทนเนอร์ เดี๋ยวเราดูโทนเนอร์กันหน่อยนะครับ อาจารย์แกะตรงนี้ออกก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นที่ปิด ที่เติมหมึกนะครับ เดาล้วนๆ คู่มือไม่อ่าน อันนี้ที่เติมหมึกก็จะเติมตรงนี้ นี่เติมหมึกนะครับ แล้วก็มีขีดบอกระดับหมึก ว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น แปลว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ดึงออกมาเรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เสียบปลั๊กดู นอกจากหลอดที่ใช้เติม หมึกนะครับ ที่อาจารย์เพิ่งบอกไปว่าปริ้นได้ทั้งหมด 2,500 แผ่นนะครับ ในราคา 590 บาทเนี่ย ก็ยังมีโทนเนอร์นะครับ อันใหญ่เลยนะครับ อันใหญ่อยู่ในเนี้ยนะครับ โทนเนอร์เนี่ยเขาบอกว่า รองรับหมึกนะครับ สามารถพิมพ์ได้ถึง 20,000 แผ่นนะครับ ก็แปลว่าถ้าเกิน 20,000 ไปแล้วเนี่ย มันถ้าจะเสียแล้วล่ะ เราก็คงต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ราคาก็ ราวๆ 2,000 บาทนะครับ จำไม่ได้ จำราคาที่แท้จริงไม่ได้ ส่วนราคาของเครื่องปริ้นนั้น เดี๋ยวอาจารย์ปริ้นก่อนนะครับ แล้วจะบอกราคาว่าเท่าไหร่ คุณผู้ชมจะได้ประเมินว่ามันราคาถูกหรือแพงนะครับ อาจารย์เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องมันวอร์มหมึกก่อนนะครับ ระหว่างนี้อาจารย์ไปเอากระดาษก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ warm up เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุ่นจนหมึกร้อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูนิดนึง อันนี้ตอนเราจะ เติมหมึกนะครับ ก็เราก็เปิดอันนี้สุด แล้วก็ที่เติมหมึกก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ วิธีการก็คือหมุนออกแล้วก็เติมเข้าไปนะครับ พอเติมแล้วเนี่ยไฟจะบอกสถานะของหมึก ถ้ามีอย่างนี้แปลว่าเต็มนะครับ เราซื้อเครื่องมาใหม่นะครับหมึกเต็มเนี่ยเขา ในเว็บเนี่ยเขาเขียนไว้เลยบอกว่าปริ้นได้ประมาณ 5,000 แผ่นนะครับ ในโหมดทั่วไปนะครับ ทีนี้อาจารย์จะลองถ่ายเอกสารนะครับ อันแรกที่อาจารย์จะถ่ายก็คือ สมุดสีเหลืองนะครับแล้วก็มีสูตรคูณ ตารางสอนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าพอถ่ายเอกสารมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ กดถ่ายเอกสารเลยนะครับ โอ้ ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ โอ้แล้วก็คมชัดมากนะครับนี่นะครับ เห็นไหมกล้อง คมเลยทีเดียวนะครับในส่วนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเขาก็พยายามปริ้นให้เห็นลายออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของจริงมาเทียบให้ดูนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับบริษัทไหนเห็นเรารีวิวแล้วเข้าท่าก็ส่งสินค้ามาให้เรารีวิวได้นะครับ เนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่า แจ่มเลยนะครับแจ่มเลย เดี๋ยวเราลอง ถ่ายเอกสารอะไรเดีย เอา iPhone ถ่ายได้ไหมเนี่ยไม่ดีนะครับ เอาอะไรดีลองเอา เอ๊ะถ้าใช้ผิดประเภทเนี่ยเขาจะรับประกันสินค้าเราไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเอาคู่มือนะครับมาถ่าย ลองดูนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วจะขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นคู่มือนะครับมีแต่สีฟ้ากับสีดำนะครับ อาจารย์เอาไว้กลางๆแล้วก็ถ่าย เราให้สังเกตความเร็วนะครับเนื่องจากเครื่องพิมพ์ล่าสุดที่อาจารย์ซื้อมาเนี่ย นะประมาณ 7-8 ปีที่แล้วถ่ายเอกสารได้ก็ถือว่าเร็วพอสมควรลองดู เครื่องนี้นะครับกดถ่ายเลยนะครับ โอ้ อาจารย์ก็ นับวินาทีในใจนะครับ ได้ประมาณ3วินาทีเท่านั้นเองนะครับถ่ายออกมาแล้วนะครับอันนี้นี่เดี๋ยวเอาของจริงมาเทียบด้วย เหมือนเลยนะครับนี่แต่เพียงแต่ว่าไม่มีสีนะครับเครื่องพิมพ์เลเซอร์เนี่ยจะไม่มีสีนะครับเป็นรุ่นขาวดำ แต่ถ้าเป็นรุ่นสีเนี่ยจะไม่มีรุ่นนี้นะครับรุ่น Neverstop เนี่ยนะครับ รุ่น Neverstop ก็จะมีเป็นรุ่นพิมพ์อย่างเดียวนะครับ 1000A ก็คือต้อง ต่อสาย USB เพื่อพิมพ์นะครับ หรือ 1000W ก็ได้ทั้งสายและก็ทาง Wi-Fi นะครับส่วนเครื่องนี้เป็นรุ่น 1200W นะครับซึ่งสามารถพิมพ์ผ่านทาง Wi-Fi ได้เลยมือถือก็พิมพ์ได้นะครับเราโหลดแอปมาแล้วก็กดพิมพ์ทางมือถือ หรือถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งราคาย่อมเยาวกว่านี้ก็ 1200A นะครับต้องต่อสายเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้เป็นราคาหน้าเว็บไซต์ Official เลยนะครับ ราคาเครื่องปริ้นเครื่องนี้นะครับ HP Neverstop Laser MFP 1200W นะครับ ราคาอยู่ที่ก่อนลดราคานะครับ 10,900 บาท ลดราคาแล้วเหลือ 9,390 บาทถ้วนนะครับ ไม่ถึง 10,000 นะครับ ถามว่าราคาแพงไหมก็เมื่อเทียบกับเครื่องปริ้นเลเซอร์แบบ All in One ทั่วไป ก็ถือว่าราคาแรงพอสมควรนะครับ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าเครื่องนี้นะครับสามารถเติมหมึกได้ แล้วหมึกที่เติมก็เป็นหมึกแท้ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้รุ่นที่เติมหมึกไม่ได้ เราต้องซื้อโทนเนอร์มาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ถ้าของแท้ก็1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเราซื้อรุ่นเทียบนะครับ ก็คือของก๊อปปี้นั่นแหละครับ ก็จะมีหลายเกรดทั้ง ก๊อปเกรด A ก๊อปเกรด B นะครับ เอามาใช้นะครับ ก็จะพิมพ์ออกมาคุณภาพก็ไม่ดีเท่าของแท้ แล้วก็ปริมาณที่พิมพ์ก็จะไม่เท่าของแท้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ที่เติมหมึกก็ 590 บาท สามารถใช้ได้ถึง 2,500 แผ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นราคา Official นะครับ แต่บอกไว้นิดนึงนะครับ เครื่องนี้อาจารย์ไม่ได้ซื้อจาก Official เลยนะครับ อาจารย์สั่งจากเว็บไซต์สำหรับช้อปปิ้งสีส้มนะครับ ที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจ้างอาจารย์รีวิวก็ส่งมาได้นะครับ ก็ราคาถูกกว่า Official หลักพันเลยเหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อช่วงที่เขาจัดโปรลดแลกแจกแถมก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับ เครื่องนี้ก็พูดถึงว่าเหมาะสำหรับใครอาจารย์ว่านักศึกษาก็เหมาะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะมีช่วงที่เราปริ้นหนักๆอยู่ใช่ไหมครับ เวลาจะพิมพ์โครงงานนะครับ หรือวิทยานิพนธ์สำหรับบัณฑิตศึกษาต้องพิมพ์วิทยานิพนธ์เป็นร้อยๆหน้าเลยนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับ คือตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วช่วงที่เราไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับ ทิ้งเอาไว้ก็ไม่ต้องกลัวหมึกมันแห้งนะครับ เพราะมันแห้งอยู่แล้วนะครับ มันเป็นผงหมึกอยู่แล้ว จะใช้งานเมื่อไหร่ก็พิมพ์ได้เสมอนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าต้องมาปริ้นทุกสัปดาห์เหมือนเครื่อง inkjet นะครับ ก็เป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ แต่จะคุ้มไม่คุ้มนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนละกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับในดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Master N นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากไปก็อย่าลืมนะครับ คณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลข สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ